ก็สำหรับผลสำหรับการทดลองข้างต้นนะครับ เราจะสรุปได้ว่า เมื่อเราเอาตะปูที่แช่ในน้ำร้อนนะครับนำไปแช่ในน้ำเย็น จะสังเกตว่าอุณหภูมิของตะปูนั้นลดลง แต่กลับกันนั้นอุณหภูมิของน้ำกลับเพิ่มขึ้น แสดงว่าตะปูคายพลังงานความร้อนให้กับน้ำทำให้น้ำเย็นมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น นะครับ เราก็จะสามารถหาความจุความร้อนของตะปูชุดนี้ได้ และก็เราสามารถนำค่าที่เกิดขึ้นนะครับ มวลของตะปูหรือว่าอุณหภูมิของน้ำสามารถนำไปคำนวณหาความร้อนจำเพาะของตะปูได้ครับ และสำหรับคำถามที่ถามไว้ข้างต้นนะครับ ว่าอุณหภูมิของน้ำจะเป็นอย่างไรเมื่อเรานำตะปูที่แช่ในน้ำร้อนนำไปแช่ในน้ำเย็นนะครับคำตอบก็คือ อุณหภูมิของน้ำจะสูงขึ้นนั่นเองครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับห้องทดลองวิทยาศาสตร์ที่จะทำให้การทดลองยากๆกลายเป็นการทดลองง่ายๆนะครับสำหรับวันนี้คุณครูพิสิทธิ์ก็มีการทดลองมานำเสนอ ทุกคนเพียงเท่านี้หวังว่าโอกาสหน้าเราจะมีโอกาสพบกันใหม่กับการทดลองสนุกๆที่รอทุกคนอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ คุณไปเลยใช่ไหมเนี่ย